เรื่องของ วิปัสสนูจินตญาณวิปลาส ซึ่งส่วนใหญ่ พระกรรมฐานท่านไม่ค่อยพูดถึงกัน เวลาโยมไปทำแล้วเป็น พระก็ตามแก้ไม่ได้ แต่หลวงพ่อเทียนให้ความสำคัญเรื่องนี้ ก็จะจับมา เชี้เห็นทีละประเด็นประเด็น เพราะว่าเรามีศรัทธาอยู่แล้วที่จะปฏิบัติเราได้ ศึกษาได้เข้าใจตามประเพณีพุทธมานานว่าเป็นสิ่งที่เราปรารถนา มรรคผลนิพพานเนี่ยมาทำบุญทำทาน รักษาศีลธรรมอะไรก็ตามเราก็ปรารถนา แต่ว่า มันก็ไปคนละทาง เพราะขาดความ ขาดท่านผู้รู้มาชี้ คือมีคนสอนเยอะแต่ว่าจะชี้ถูกชี้ผิดให้ชัดเจน ไม่ค่อยมีนะ สอนกันไปบรรยายกันไปสารพัดนะตามตำรา แต่เวลาเวลาเอาไปทำแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นอย่างที่สอน เพราะว่า เราไม่มีประสบการณ์ ทางด้าน นามธรรมมาก่อนเนี่ยเราก็เอาตามที่เราว่ามันจะใช่อย่างที่เราฟัง อย่างที่เราคิด ก็เรียกว่าหาข้อถูกข้อผิดด้วยตัวเอง <coughs> นี่เราก็ขาดครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตรอยู่ใกล้ชิด เวลามันผิดเราก็ไม่รู้มันผิดเวลามันถูก ก็ไม่ถูกเพราะเราไม่มีประสบการณ์มาก่อนมันเดินทาง ขาดคนชี้ทางขาดรู้เข้าใจแผนที่ เราขับรถไป บางที เราไปในถิ่นที่เราไม่เคยไปเนี่ยอามาเอง เวลาขับไปนั่งรถกับโชเฟอร์ เราเคยผ่านมาบ้างแต่เขาไม่เคยไปเลยเขาคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าเป็นเราไม่เชื่อเรา ก็พาเลยพาเตลิดไป กลับไปกลับมาเสีย เสียเวลาเสียค่าน้ำมันนั้นต่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ประการแรกเนี่ยถ้าเราไม่มีไม่ชำนาญเรื่องแผนที่ที่เราไม่เคยไป แล้วก็ถามนะ ถามคนที่เขารู้ทาง เราเสียเวลา หยุดถามคน ก็ยังดีกว่าเราไปเสียเวลาหลงไปตั้งเยอะแล้วกลับมาถาม อันนี้คือรูปธรรมที่เราเห็นอยู่ ทีนี้ใน จุดที่หลวงพ่อท่านเน้นก็คือว่าเวลาปฏิบัติไปเนี่ย ส่วนใหญ่เราผ่านสมถะมาเยอะ เวลานั่งปั๊บเราก็ต้องทำความสงบ อยากจะให้มันสงบ ทีนี้ท่านว่าสงบมันมีสองแบบสงบแบบไม่รู้กับสงบแบบรู้ สงบแบบ <coughs> ไม่รู้คือ คืออยากจะให้จิตมันสงบ สงบจากการรับรู้อะไรต่างๆ แต่ความจริงแล้วใน สงบแบบรู้หมายความว่า อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในกายในใจของเรา มันทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจนั่นแสดงว่ามันไม่สงบ แต่เราอยากจะให้มันสงบเราก็ไปบังคับให้มัน ให้สบายยิ่งบังคับมันก็ยิ่งไม่สบาย ไปกดไปดันไปเก็บไปกดมัน แต่ท่านบอกสงบแบบรู้คือเข้าไปแก้ในส่วนที่มันสบายก็ให้สบายซะ ไม่ใช่ไปบังคับให้มันสงบอีก ร่างกายไม่สงบก็คือมันเจ็บมันปวดมันเมื่อยมัน เหนื่อยมันเพลียมันแล้วก็ไปแก้ให้มันหายด้วยวิธีการต่างๆ พอมันหายจากทุกขเวทนาก็เรียกมันสงบสงบจาก สิ่งที่มันรบกวน สงบจาก เพราะมันเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์แต่เราให้สงบจากว่าไม่ให้มัน แรงเกินไปจนเราทนไม่ได้ก็ทำให้มันเราทนได้ก็เรียกว่ามันสงบจาก ความเปลี่ยนแปลงความเป็นทุกข์นั้นร่างกาย ด้านจิตใจก็เหมือนกันเมื่อเราไม่รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงความเป็นทุกข์ของกายมันก็ไปสร้างความสงบให้กับจิต ความสงบของ ไม่ มันไปสร้างความไม่สงบให้กับจิตความไม่สงบของจิตคือมันคิดมันปรุงมันแต่งมันไม่สงบ อ พอเราไปแก้ไปบังคับให้มันไม่คิด ไปบังคับไม่ให้คิดแล้วก็กดเอาไว้เราไปบังคับ มันก็ไม่อยู่เดี๋ยวก็เผลอคิดกันได้เพราะต้นเหตุไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้น ต้นเหตุก็คือเรามาทำกายให้สงบจาก ตัวสังขารการปรุงแต่งของกายให้ชัด เราแก้ไขร่างกายนี้ให้มันชัดให้มัน โปร่งให้มันสบาย ทีนี้จิตของเรามันก็ค่อยๆถูกแก้ไปด้วย แต่ในกรณีที่ร่างกายมันสงบมันไม่มีเวทนาอยู่แล้วแต่จิตใจมันไม่สงบเพราะอะไร ก็เพราะมันเป็น ตัวที่รู้สึกในกายเนี่ยนอกจากมันสงบจากเวทนาแล้ว ต้อง มาระลึกรู้ถึงตัว ความสงบของกายเนี่ยให้ชัดด้วยการมาระลึกรู้ถึงความรู้สึกสงบของกายให้ชัด ก็จิตเดียวกันจิตที่มันทำจิตให้สงบเมื่อทำกายสงบจิตมันก็สงบไปด้วย แต่ถ้าเราไปทำจิตให้สงบโดยที่ไม่รับรู้ความสงบของกายเนี่ย มันก็เลยไม่ถูกเหตุเรียกว่าสงบแบบไม่สงบ เพราะฉะนั้นความสงบท่านบอกมันมีอยู่แล้ว แต่ที่มันไม่ปรากฏชัดก็เพราะมันมีเหตุให้ไม่สงบ เหตุที่ไม่สงบคืออะไร กฎของอนิจจังที่ทำให้เกิดทุกขังเกิดความไม่สบาย เราก็ไม่ตามแก้พอไม่ตามแก้ก็ไปสร้างความสงบ ข้างในอีก คือความไม่สงบทางจิต เพราะนั้นเวลาแก้เราก็กลับมาแก้ที่กายก่อน แก้ที่กายเรามาเพิ่มความรู้สึกที่กายให้มันชัด เพราะความชัดเจนเนี่ยมันเหมือนแสงสว่าง มันก็ไปจิตของเราที่มันคิดกับไม่คิดมันก็จิตเดียวกันนั่นแหละ นะที่มันรู้ความสงบไม่สงบของกายมันก็จิต อันเดียวกันแหละที่มันไปคิด แต่ในเมื่อมันมีจิตอันเดียวเมื่อเราดึงมันมารู้ความสงบความสบายความปกติของกาย ความรู้เกี่ยวกับความสงบความสบายของกายมันก็ไปปรากฏที่จิตความไม่สงบของจิตมันก็หายไป นี่คือความสงบแบบรู้ ว่าที่ไปที่มามันเกิดจากอะไรความสงบแบบไม่รู้คือไม่รู้ที่ไปที่มาไปบังคับให้มันสงบ เพราะนั้นเวลาเราก็ฝึกสมถะอย่างนี้มาสำนักไหนก็ฝึก ให้สมถะก็คือให้หลับตา ทำกายให้นิ่งทำกายให้สงบนั่งปั๊บเราก็หลับตา จนมันเสพติดอ่ะไปนั่งทำกรรมฐานที่ไหนถ้าไม่ได้หลับตาดูเหมือนว่าไม่ใช่กรรมฐานแล้วใช่ไหม มันเสพติด แล้วมานั่งสร้างจังหวะก็ต้องหลับตาอีกเพื่อให้มันสงบ มันได้เรื่องว่ามันเสพ เสพความสงบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาแก้ ไม่ตก พอแก้ไม่ตกเราไปเสพความสงบมากๆไปไง ก็เกิดเป็นนิมิตนะเกิดเป็นนิมิตสีแสงเกิดเป็นเห็นโน่นเห็นนี่เกิดมีเสียงแว่วเกิดมี กลิ่นหอมอะไรขึ้นมา ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น ไปบังคับมันมากมันเป็นวิปัสสนู วิปัสสนูมาเพราะเราไปสำคัญความสงบผิด แทนที่เราจะแก้กายสงบ ก็แก้กายให้สงบจากเวทนาจิตมันก็สงบไปเอง แต่นี่เราไม่แก้ไปกดยิ่งกดมันก็ยิ่งดันใช่ไหมตามกฎ มันก็ไปเป็นวิปัสสนูกันอันดับแรก เพราะนั้นพอไปติดความสงบมากๆเข้ามันก็ไปติดใส่นิวรณ์ก่อนแต่แรกอ่ะเราก็ไปแก้นิวรณ์ความง่วงความเหงาความเบื่อความขี้เกียจ ความฟุ้งซ่านความลังเลเนี่ย <coughs> มันก็ไปเป็นตัวนั้นก่อนตอนแรกยังไม่เป็นวิปัสสนูนะมันไปเป็นนิวรณ์ก่อนแล้วก็มานั่งแก้นิวรณ์กัน พอแก้นิวรณ์เกิดขึ้นเราแทนที่จะไปแก้นิวรณ์เราไปบังคับให้จิตสงบอีก มันก็สงบไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เหตุของมันเราต้องไปแก้มันง่วงก็ต้องไปแก้ที่ง่วง เราอยากจะสงบนั่นหมายความว่ามันเป็นความเสพละ เสพติดเราก็นั่งที่ไหนเราก็อยากจะไม่ให้มันมีอะไร เพราะข้างนอกมันวุ่นวายเหลือเกินพอทั้งหลบก็หลบให้มันสนิทมันก็เลยเป็นตรง เพราะเราหนีความไม่สงบมาหาความสงบ แต่ถ้าสงบแบบรู้ก็คือความไม่สงบมันเกิดจากอะไรก็แก้เหตุอันนั้น ความสงบมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าที่มันไม่สงบเพราะมันมีเหตุเราไปแก้ที่เหตุไม่ใช่ไปกดเกิดนิวรณ์คือสิ่งที่เราเบื้องต้นที่เราว่ากันมาประจำนี่แหละ แต่ในเมื่อเอาละเราไปกด นิวรณ์เอาไว้อีกมันก็เกิดวิปัสสนูอ่า ก็คือทำให้จิตของเราเกิดความ ไม่ปกติ เกิดความ เศร้าหมองความสงบก็เป็นสิ่งที่เศร้าหมอง เพราะมันผิด ธรรมชาติของมันนะ <coughs> บังคับให้มันสงบพอมันไม่สงบขึ้นมาเราก็หงุดหงิด นะจิตก็เศร้าหมอง หรือไปบังคับให้มันเกิดจนมันสงบได้จริงอ่ะแต่มันเกิดไปเป็นนิมิตเป็นสีเป็นแสงเป็นความสว่างไสวอะไรขึ้นมาพิเศษเพราะมันถูกบังคับ เราก็ไปสำคัญตัวนั้นว่ามันเป็นธรรมะ เราก็ไปตามวิปัสสนู เป็นอย่างนั้นมันก็ ปั่นป่วนละเพราะมันถูกบังคับพอปั่นป่วนขึ้นมาเราก็ไปสำคัญความปั่นป่วนว่าเป็นธรรมะอีก นะไปเพ่งไปทำให้มันมากขึ้นไป ทำให้สงบมากขึ้นทำให้มันเห็นมากขึ้น สร้างนิมิตสีแสงจินเขาเรียกว่าจินตญาณ มาละจินตญาณ พอเกิดจินตญาณนี่เราก็เอาสิ่งที่เราไปคิดไปรู้อย่างนั้นเอามาพูดมาคุย ทั้งๆที่มันมันเรียกเป็นจินตญาณท่านบอกว่าตัวจินตญาณเนี่ยจะทำให้ระบบประสาทมันสมองอะไรแปรปรวนเพราะร่างกายจิตใจถูกบังคับมากเกินไปเพราะเราไปติดความสงบ เราก็คิดว่ามันดียิ่งบังคับก็ยิ่งสงบ ยิ่งบังคับร่างกายก็ เกิดวิปริตแปรปรวนเราก็ไปสำคัญ ผิดแล้วก็แสดงออกในทางผิดก็เรียกว่าจินตญาณ วิปัสสนึกวิปัสสคิดก็ไม่ใช่วิปัสสนานึกเอาคิดเอาโดยจินตญาณ วิปัสสนึกวิปัสสนิดเนี่ยเรียกว่า เออพวกเจ้าเนี่ยเรียกว่าจินตญาณ เรามาเรียกภาษาง่ายๆวิปัสสนึกวิปัสสคิด ตัวความจริงมันก็คือตัวจินตญาณนั่นเอง หลักเออเราก็ไปคิดไปเอามาอวดกันว่ามันใช่ ยิ่งพระอาจารย์ไปเสริมด้วยใช่แล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้ อ๋อธรรมวิจารณ์นั้นก็เป็นนิวรณ์อยู่ธรรมวิจารณ์อยู่ในข้อเรียกว่า อุทธัจจะคือนิวรณ์เป็นนิวรณ์ตัวหนึ่งธรรมวิจารณ์แต่มันนิวรณ์ในทาง คิดในทางดีคิดในทางที่เป็น คิดว่าเป็นกุศลนะนะแต่มันก็ยังเป็นนิวรณ์อยู่ แต่ตัวเองคิดว่ามันเป็นกุศลพอคิดในทางดีเออชีวิตนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะ เราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเราควรจะปล่อยวางอย่างคิดได้แต่ไม่ใช่ของจริงขนาดนั้นเรามาคิดมาพิจารณาได้แต่เป็นธรรมวิจารณ์ แต่ความจริงตัว อนิจจังทุกขังอนัตตาเขาแสดงอยู่ตลอดเวลาเรากลับไม่เห็นแต่เราไปเห็นสมมุติของมันคือออกมาเป็น สมมุติคำพูดสมมุติภาษา เขาเรียกว่าธรรมวิจารณ์ เป็นเป็นเหตุเบื้องต้นเรียกว่านิวรณ์ แต่ ก็จะเป็นเหตุถ้าเราไม่จัดการให้ถูกต้องมันก็จะเป็นเหตุไปสู่วิปัสสนูนั่นแหละแต่เป็นเหตุต้นของมัน นะ พอวิปัสสนูเกิดขึ้นแล้วเราไปบังคับแก้ไขวิปัสสนูไม่เป็นมันก็ไปเป็นจินตญาณ พอจินตญาณไปสำคัญสภาวะต่างๆแล้วก็พูดเพ้อเจ้อไปตามเรื่องตามราวมันก็จะกลายไปเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเกิดวิปริตทางความคิดอีก ตรงนี้เขาเรียกวิปลาส นะ เพราะฉะนั้นคนปุถุชนทั่วไปเป็นวิปลาสทุกคนเพราะสำคัญของที่ไม่เที่ยงว่ามันเที่ยงสำคัญของที่มันทุกข์ว่าเป็นสุขสำคัญของที่มีตัวตนว่าเป็นตัวตน อ่าเราก็เลยไปยึดอย่างนั้น ตรงนี้เขาเรียกว่าวิปลาส มันก็แก้ยากแล้วทีเนี้ยมันก็จะทอดกันไปเงี้ยถ้าเราแก้นิวรณ์ไม่ตกมันก็ไปเป็นวิปัสสนูแก้วิปัสสนูไม่ตกไปเป็น จินตญาณแก้จินตญาณไม่ตกเป็น วิปลาส ทอดกันไปเงี้ย
แล้วในธรรมวิจารณ์
มันเป็นอารมณ์สมถะทั้งนั้นเลยเป็นอารมณ์สมถะ กรรมฐานสี่สิบกองที่มาอ้างกันนี่นะคำรวมอารมณ์สมถะสี่สิบกองนี่ได้บอกบ่อยๆว่ามันคือเครื่องมือแก้ตัวที่กายไม่ปกติจิตไม่ปกตินะมาแก้เช่น เราเกิดความง่วงอย่างนี้นะ เราเอาตัวไหนมาพิจารณา กรรมฐานสี่สิบมีอะไรบ้างกสิณสิบ อสุภะสิบอนุสติสิบ ธาตุสี่ จตุธาตุวัฏฐาน ธาตุสี่ แล้วก็ ประชาทั้งเก้า รวมแล้วก็เป็นสี่สิบ
แต่
อนุสติก็ดีกสิณก็ดีไม่ได้มีในกายานุปัสสนาแต่เรา
ป่าช้าเก้าเนี่ยครับ
ก็นั่นก็เอาเขาเอามาขยาย เอามาขยายให้มันมากให้มันละเอียด ป่าช้าทั้งเก้าตั้งแต่ตายใหม่ๆตายได้สองสามวันตายได้สี่ห้าวันตายได้เจ็ดแปดวันตายได้เดือนตายได้ปีก็ขยายไปเรื่อยๆอย่างนั้นเลยตามจินตนาการ แต่ความจริงตายแล้วก็ไปเผาฝังก็หมดเรื่องกันเลย เคยเล่าบ่อยๆในพระ ในสาขาหลวงพ่อชาในที่ว่าวัดโพธิญาณพิจารณา เวลาคนตายมาห้ามเอาไป เผาทันทีมาให้พิจารณาก่อนสามวันห้าวันเพื่อ เพื่อพิจารณาอสุภะ ทำมาได้สิบกว่าปี แต่วันหนึ่งไปบิณฑบาตไปเห็นโยมร้องห่มร้องไห้ เพราะลูกตาย ลูกตายแล้วก็สามีก็ตายตัวเองก็พัดโผล่เข้ามาในเมืองไทยเป็นคนลาวนะ ก็ท่านสอนกรรมฐานก็บอก โยมเจริญกรรมฐาน ที่เจริญกรรมฐานก็ คนไม่เคยเจริญก็ต้องบอกกัน บอกกันไปบอกกันมาก็เห็นใจกัน เห็นไหมมันไม่ได้นึกถึงป่าช้าทั้งเก้านะ เกิดความเมตตาสงสาร ก็ขาดปัญญาใช่ไหม ในที่สุดก็เลยไปด้วยกัน เรียบร้อยเนี่ย เราเห็นว่าถ้าเราพิจารณามันมันเกิดที่หนึ่งเราไปพิจารณาที่หนึ่งเนี่ยมันแก้ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าทำกรรมฐานมาตั้งสิบเจ็ดสิบแปดปีอ่ะเป็นสมถะทั้งนั้นนะเวลาเกิดวิกฤตอะไรก็มาไม่ได้เพราะความรู้สึกที่ดีเนี่ยนะมันก็ไป สร้างความเข้าใจอย่างนั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้น ในกรณีอันนี้ก็เช่นเดียวกันให้จำได้เป็นหลักๆว่าที่เรากรรมฐานทุกคนเนี่ย ต้องมีนิวรณ์เข้ามาเพราะมันเป็นของเก่าของเรา อย่างกามฉันทนิวรณ์เพราะอะไรเรามีความชอบชมเสพชมสนุกสนานเป็นพื้นฐานใช่ไหมเวลาไปกรรมฐานมันไปฝืนไอ้ความอยากของเรา มันก็ออกมาเป็น ใช่ไหมเกิดความปฏิฆะ หงุดหงิดอึดอัด เพราะความอยากไม่ถูกตอบสนองใช่ไหมก็อึดอัดก็เป็นพยาปาทานิวรณ์ พอมันอึดอัดจะไปไหนก็ไม่ได้ง่วงมันเฉลยนะอันที่สามมันก็มาง่วงไปง่วงมาออกจากง่วงเอาไปติดสคิดฟุ้งซ่านต่ออีก เอ๊ะกูมานี่มาทำไมเพื่อไปแล้วสงสัยแล้วทีเนี้ย นิวรณ์ก็จะมาเป็นชุดเป็นชุด เราก็แก้ไม่ตกพอแก้ไม่ตกเอาไปเอามามันก็ไปเพ่ง ไปเพ่งนิวรณ์ไปบังคับไม่ให้มันเกิดไปกดไปดันเอาไว้เกิดวิปัสสนูต่อ เห็นไหมมันมันก็โยนช่วงไปแบบนี้ ทีนี้พอเราเป็นเราปฏิบัติเองเนี่ยจะไปถามครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ไม่ได้แล้ว ตอนฟังหนูมันจะเข้าใจนะตอนไปทำมันคนละเรื่องบางที ดังนั้นก็เลยจึงแก้กันไปในช่วงปฏิบัติเนี่ยเขาบอกให้แก้แก้แก้ไปจนกระทั่งว่าเราฝึกแก้ฝึกเกิดฝึกแก้ฝึกเกิดจนมันชำนาญเพราะว่าเป็นปฏิบัติที่บ้านเราก็รู้วิธีแก้ หลวงพ่อเทียนบอกท่านบอกกายกับใจเนี่ยโดยธรรมชาติมันสงบอยู่แล้วไม่ต้องไปสร้างความสงบมันอีกไอ้สาเหตุที่ไม่สงบเพราะ มันมีเวทนาอะไรขึ้นมาเราไม่แก้เราไม่ยอมแก้เราไปกดซะใช่ไหมมันปวดขึ้นมาแทนที่จะลุกจะ ปวดจะเปื้องให้มันสบายกลับไปสู่ปกติใหม่ ไปกดมันไว้ เพื่อจะอะไรสร้างขันติบารมีเพื่อสร้างพลังอะไร อะไรมันก็ไปทางนั้นน่ะ จิตมันก็เศร้าหมองท่านก็เปรียบเสมือนว่าการที่จะไปแก้มันก็ต้องทำแบบอะไรแมวกับหนูใช่ไหม แมวกับหนูเวลา เวทนาต่างๆหรือความไม่สบายต่างๆมันเหมือนหนูออกมาเนี่ยออกมาตรงนั้นออกมาตรงนี้ ที่เราไปไล่จับไม่สบายตรงนี้ก็ไปแก้ตรงนี้ไม่ แก้ไปแก้มามันไม่ไหว เหมือนไอ้หนูเนี่ยมันจะแมวมันจะไปไล่จับหนู มันไล่ตรงนี้แต่หนูมันตัวเล็กกว่าแมวใช่ไหม มันมุดเข้าซ่องเข้ารูที่ไหนแมวเข้าที่ไหนได้ แมวก็ต้องฉลาดนะทีนี้มันก็แอบอยู่ข้างนอกแล้วปล่อยให้หนูขึ้นมา ก็ตะปบนะก็เหมือนกันสติเนี่ยมันหนู เวลาความคิดออกมาก็ปล่อยมันออกมาอย่าไปกดมันไว้อย่าไปจ้องอยู่ปากรูหนูหนูมันจะออกมาได้ไงใช่ไหมล่ะเออเหมือนกันจ้องมาให้มันความคิดความคิดออกมาก็กดความคิดออกมาก็กด ไม่ได้มันก็หลบไปดิมันหนูหลบเข้ารูนะแมวก็ไม่ได้กินนะ แมวฉลาดค่อยจ้องอยู่ไกลๆใช่ไหมอย่าให้หนูมันเห็น ปล่อยให้หนูมันเพลินนะความคิดคิดออกมาก็ให้มันคิดดูก่อนแล้วก็หาวิธีที่เนี้ย หาวิธีจัดการมัน แต่ส่วนใหญ่เป็นไงแมวมันอ่อน พอหนูมาแล้วบางทีแมววิ่งหนีเลย แต่นี้ที่อเมริกาแมวกลัวหนูนะไม่ใช่หนูกลัวแมวนะเพราะอะไร เพราะอะไรเพราะเราขุนแมวจนอ้วนนะหนูออกมา มันมันไล่ เออมันไล่กัดแมวจะอีกหนูนะเออ <laughs> ตลกจริงเพราะว่ามันขุนแมวจนอ้วนมันไม่หิวมันก็กลัวสิอีกนะว่า เออเห็นไหมเห็นคลิปก็มาออกใช่ไหม แต่ที่แมวไล่กัดหนูหนูไล่กัดแมว <laughs> เนี่ยไหมเราก็ขุนกิเลสจนอ้วนแล้ว ไอ้ความคิดมันก็ออกมาเราทำอะไรไม่ไม่ได้แล้วทีนี้เพราะอะไรเพราะ ตัวแมวคือตัวปัญญาเราไม่ได้ฝึกปัญญาเราไปขุนไปติดความสบายพอไปติดความสุขความสบายสติปัญญามันก็หายดิก็หดดิกิเลสมันก็อ้วน พออ้วนแล้วมันก็กลัวกิเลสกลัวหนูเราทีนี้มันก็กลัวกิเลส เพราะฉะนั้น วิปัสสนู ท่านก็จะเปรียบเหมือนว่าจะแก้มันก็เปรียบแมวกับหนู จินตญาณถ้าจะแก้มันท่านเปรียบเสมือนขุดบ่อน้ำ เวลาบ่อน้ำใหม่ๆมันก็ขุดมันก็ขุ่นคลักเลยใช่ไหม วิธีการแต่ว่าน้ำที่ใสน้ำจริงๆมันออกมามันใสหรือมันขุ่นตาน้ำจริงๆอ่ะ มันใสใช่ไหม ไอ้แต่ที่ขุ่นมันไม่ใช่น้ำที่ออกมาจากตาน้ำแต่มันเป็นความ สกปรกจิตของเราที่มันขุ่นมัวมันไม่ได้หมายถึงว่าตัวรู้ตัวรู้เหมือนตาน้ำออกมาเรื่อยๆตัวรู้ตัวนะ แต่ที่มันขุ่นมัวเป็นความคิดเพราะอะไรเพราะ กิเลสหรืออดีตอนาคตเหมือนไอ้ ขี้ตมอยู่ปากบ่อ นั่นอดีตอนาคตของเราเราก็เอาเรื่องอดีตอนาคตมาคิดมันก็กลายเป็นจิตมันก็ขุ่นมัว ท่านบอกว่าไงตักออกใช่ไหม ตักออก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 เรื่อยๆพอตัวอดีตอนาคตเปรียบเสมือนขี้ตมมันถูกสลัดออกสลัดออกสลัด ตัวรู้สึกล้วนๆก็เกิดเรื่อยๆมันน้ำใส มันก็แก้ได้จินตญาณจินตญาณมันกำลังคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้คิดเรื่องดีๆนะ เรื่องดีเรื่องชั่วท่านบอกสลัดไว้ก่อน อย่าไปเอามันไว้เพราะมันยังทำให้น้ำขุ่นได้อยู่ความคิดมันยังให้ตัวรู้เราขุ่นได้อยู่ ตัวรู้กับตัวคิดมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าที่มันกลายเป็นตัวคิดเพราะมันมา ถูกความ อะไรอดีตอนาคตอะเข้ามา ถูกกระทบเราไปสำคัญว่ามันเป็นตัวตนไปสำคัญว่ามันเที่ยงไปสำคัญว่ามัน สุขเงี้ยมันก็ไปทำให้ จิตมันขุ่นด้วยอันนั้น เราก็สลับไปก่อน ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งจนกระทั่งว่า ขี้ตมขี้เลนหรืออดีตอนาคตความสำคัญผิดต่างๆมันหายไปก็เหลือแต่ตัวรู้ล้วนๆอ่าเพราะฉะนั้นตัวรู้กับตัวคิดตัวเดียวกันแต่ว่าอันหนึ่งมันถูกปนปลอมเพราะเราไม่ทิ้งเรากักมันไว้ ยิ่งกักก็ยิ่งขุ่นแล้วทีนี้ น้ำก็ออกมันก็ใสแต่มันกลายเป็นน้ำขุ่นเพราะว่าเราไม่ได้สลัดทิ้ง นี้วิธีแก้จินตญาณ นะทีนี้วิธีแก้วิปลาสทำไงบอกแก้ยาก ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์เก่งๆนะ เป็นบ้าไปเยอะ เพราะอะไรพวกวิปลาสนี่หมายความว่ามันสำคัญผิดอะ สำคัญว่าตัวรู้สำคัญว่าตัวเองเป็นผู้รู้สำคัญว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันไม่ฟังแล้วครูบาอาจารย์สันเก่งของครูบาอาจารย์ เถียงอะไรมันไปก็มีแต่ถ้าหากว่าเขามีบุญบารมีอยู่นี่เขาก็ จะ เข้าหาครูบาอาจารย์ แล้วก็เคารพครูบาอาจารย์เพราะนั้นการที่ท่านฝึกให้เคารพครูบาอาจารย์เพื่ออะไรเพื่อมีปัญหาวิกฤตมันมันไม่ฟังใครนะแต่ถ้ามีครูบาอาจารย์ที่เคารพอยู่เนี่ยมันจะฟัง ฟังแล้วมันจะแก้ไขได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะให้มาฝึกปฏิบัติพระเนี่ยอย่างสายธรรมยุทธ์เขาจะต้องให้ฝึกเรื่องวัฏฐาครูบาอาจารย์สามปีนะเขาจะสอนวิปัสสนาให้ ให้ล้างเท้าให้ล้างบาตรให้เช็ดถูให้นวดให้อะไรอย่างนั้นนะอยู่คุณคุณรับได้คุณก็รับคุณไม่รับก็คุณหนีไป ถ้าคุณรับได้มาวันหนึ่งคุณปฏิบัติอย่างจริงจังคุณไปติดวิปัสสนูเนี่ย เราจะเกรงกลัวครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็จะแก้ให้มันก็จะไม่ติด แต่คนไหนเข้าไปแล้วฉันก็แน่เหมือนกันไม่จำเป็นเคารพไม่จำเป็นจะคารวะใครนะเสร็จทุกรายเนี่ยพอเป็นวิปัสสนูไม่เชื่อใคร ใครก็แก้ไม่ได้ ก็เป็นบ้าไปที่เราเห็นนะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเทียนท่านจึงเน้นเรื่องนี้เอาไว้การเคารพครูบาอาจารย์ก็เพื่อสิ่งนี้เมื่ออะไรผิดพลาดขึ้นมา เรามีความเคารพอยู่มันก็แก้ได้ถ้าเราไม่มีความเคารพก็แก้อะไรไม่ได้ ในที่สุด เราหวังมรรคผลนิพพานก็ไป อีกทางหนึ่งเลย แทนที่จะไปทางนี้ก็ไปทางนี้ซะเนี่ย อันนี้คือ ตัวที่ต้องการพูดตอนเช้านี่คือเรื่องของวิปัสสนูจินตญาณวิปลาสมาจากตัวนิวรณ์ที่เราแก้ไม่ตก เราไปบังคับมันซะ นะ เข้าใจนะ เพราะงั้นจะไปติดทีเดียว แต่ก็ห้ามไม่ได้หรอกถ้าหากว่ามันเกิดบางทีเราทำอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม ทำ แต่ถ้าหากว่าเราทำที่นี่ให้ถูกเส้นเนี่ยเวลากลับบ้านไปมันก็รู้จักวิธีแก้แล้วล่ะ มีอะไรเกิดขึ้นกลับมาหาความรู้สึกตัวให้ชัดๆไว้เสมอแก้ปัญหากายให้ชัดอย่าไปบีบอย่าไปบังคับอย่าไปความคิดออกมาก็อย่าไปกดไปทับมันก็รู้มันไปเรื่อยๆ เหมือนน้ำมันออกมาก็อย่าไปกดมันไว้ก็ตักทิ้งไว้เรื่อยๆถ้ามันเป็นความคิดอดีตอนาคตอยู่ความคิดที่วิตกวิจารอยู่ก็สลัดทิ้งไปก่อน แต่ขี้เกียจตักทิ้งทำไงไม่มีกระบวยตักอีกแล้ว <laughs> ช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้นะ คุณขุดบ่อน้ำด้วยคุณไม่ได้เตรียมเครื่องมือเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ในอาจารย์อื่นที่มาไปฝึกฝนปฏิบัติมาท่านไม่ได้เน้นตัวนี้เหมือนหลวงพ่อเทียนนะหลวงพ่อเทียนเน้นตรงนี้เป็นพิเศษเลยเพราะท่านรู้ว่าปัญหาต้องเจอทุกคน แต่จะมีอาจารย์แก้หรือไม่แก้ให้ แต่ท่านเองตอนที่มันเกิดนะท่านแก้เองได้เพราะว่า ท่านเป็นคนเคารพครูบาอาจารย์พอเคารพครูบาอาจารย์นะเวลาอาจารย์ท้วงเนี่ยท่านก็ไม่ก็ไปแก้ ตอนที่ท่านสอบอารมณ์กับหลวงพ่อมหาปานก่อนที่ท่านจะออกสำนักมาเนี่ย ท่านถามคำแรก ว่า พริกเนี่ยเผ็ดไหม อ่า พริกนี่เผ็ดไหมเราจะตอบว่าไง เผ็ด <laughs> ท่านบอกไม่เผ็ดอ้าวทำไมอ่ะเพราะตอนนี้พริกมันอยู่ไม่ได้อยู่ที่ลิ้นผมอ่ะ มันจะเผ็ดได้ไงนี่คืออารมณ์กรรมฐานต้องเอาปัจจุบันเป็นหลักแต่ถ้าบอกว่าเผ็ดนี่เป็นอะไร เป็นอดีตแล้วใช่ไหมเราเราจำอดีตมาตอบมันเผ็ดเพราะมันผ่านไปแล้วจำได้ เห็นไหมแต่กรรมฐานต้องขณะนี้มันไม่มี ผมไม่ได้เผ็ด เกลือก็เช่นเดียวกันก็ไม่เค็มเพราะเกลือไม่ได้อยู่ที่ลิ้น หลวงพ่อปานก็ถามเออ ทีนี้อันนี้ที่ถามเรื่อง วิปัสสนูนะ ถ้าไปสำคัญว่ามันเผ็ดแสดงว่าคุณไปยึดที่อดีตคุณก็ยังปรุงแต่งเข้าใจผิด แต่นี่ถ้าถามถ้าถามเรื่องจิตญาณกับวิปลาสท่านถามว่างี้ ถามว่าเนี่ยอุบาสกตอนนั้นถ้าเป็นอุบาสกนะพอเสร็จคอร์สแล้วต้องเดินทางกลับบ้าน ทีนี้จากศรีเชียงใหม่หนองคายไปถึงเมืองเลยสมัยนั้นน่ะทางรถมันยังไม่ดี เนี่ยบางบางที่บางแห่งก็ต้องเดินเนี่ย บอกกลับบ้านนี่นะคุณต้องเดินผ่านป่าผ่านบกผ่านดงบางแห่งเนี่ย ถ้าได้ข่าวว่าในป่าเนี่ย พานันไปล่าเนื้อไปยิงเสือถูกเสือเสือเจ็บแต่พอดีเสือเจ็บเนี่ยมันจะดุมากๆเลยใช่ไหม เสือเจ็บถ้าได้ข่าวว่าในป่าเนี่ยมันมีเสือเจ็บอยู่เนี่ย เวลาคุณจะเดินกลับบ้านคุณจะกล้าผ่านป่านี้ไหม ท่านก็บอกว่าต้องไปนะถ้าไม่ไปก็ไม่ถึงบ้านอ้าวคุณไม่กลัวเสือ ตอนที่ผมไปเสือมันอาจจะไม่อยู่ที่นั่นแล้วก็ได้ หรือถ้ามันมีผมก็ต้องสู้ว่างั้นนะ อ๋อตรงนี้อาจารย์ยกมืออนุโมทนานะ หมายความว่าถ้ากลับไปบ้านถ้ามันมีอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ย หรือบางทีคิดว่ามันเกิดมันจะไม่เกิดก็ได้แต่ถ้ามันเกิดต้องสู้กันว่างั้น อ่าสู้อย่างก็ฝึกมาแล้วสามเดือนเนี่ยใช่ไหมก็ต้องมีวิธีสู้นะ อ่าท่านบอกอันนั้นกลับบ้านได้คุณคุณไม่กลัวเสือว่างั้นนะหมายความว่ามีปัญหาอะไรไปแก้ข้างหน้าเอาเองก็แล้วกันนะถ้าคุณไม่กลัวปัญหาแสดงว่าคุณรู้จักวิธีแก้ ท่านก็กลับบ้านนี่ ดังนั้นเองเราจะเห็นว่าบางทีครูบาอาจารย์ให้สอบท่านต้องการถามถึงปัจจุบันไม่ได้ถามแต่เราเอาอดีตอนาคตมาตอบก็แสดงว่าเรายังไม่ได้อารมณ์วิปัสสนา อารมณ์วิปัสสนาอะไรเกิดขึ้นปั๊บต้องดูปัจจุบันเสมอ แล้วมันก็จะเห็นความจริงนะ เพราะนั้นอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราต้องศึกษาร่วมกัน เอาแค่นี้นะ เข้าใจชัดไหม นิวรณ์ วิปัสสนู จินตญาณวิปลาส อะไรดีที่สุดมันก็ต้องมีของที่แย่ที่สุด อะไรที่ที่ดีที่สุดนั้นก็มีเสียก็เสียที่สุดเหมือนกัน มันก็ต้องระวังเดี๋ยวจะไปเอาแต่ดีนิพพานเป็นของดีแต่ไอ้สิ่งที่ตรงข้ามนิพพานนะคือนรกก็ต้องระวังเหมือนกันนะ มันถ้าผิดจากนิพพานก็ไปนรกเลยอย่างเงี้ย มันก็มาด้วยกัน